สวัสดีครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเรายังอยู่กันกับ build ของอาชีพ Necromancer เหมือนเดิมนะครับ และจาก build ในคลิปที่แล้วก็จะเป็น build ของ Necromancer ในระดับกลางเกมนะครับ และสำหรับในคลิปใน build นี้นะครับก็จะเป็น build อาชีพของ Necromancer ในระดับท้ายเกมแล้ว สำหรับใน build ในคลิปนี้ก็จะเป็น build ที่ของนั้นค่อนข้างจะ full แล้วนะครับ แล้ว damage นั้นค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกัน และก็สามารถผ่านครับคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมได้เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะระดับสูงขนาดไหนก็ผ่านได้แล้วนะครับ ก็จะเป็น end game นะครับในของคลิปใน build Necromancer ในคลิปนี้นะครับ สำหรับเนื้อหาของในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เล่นสาย summon หรือว่าสายอัญเชิญลูกสมุนนะครับอย่าพลาดโดยเด็ดขาดแล้วแนะนำนะครับพยายามชมให้ตลอดทั้งคลิปด้วยนะครับเพราะว่าเนื้อหานั้นค่อนข้างที่จะละเอียดมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อาจจะมีการกดข้ามไปนะครับก็อาจจะพลาดเนื้อหาบางอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับสาย summon โดยตรงนะครับก็อาจจะทำให้งงหรือไม่เข้าใจในลักษณะการเล่นของสายนี้นะครับเพราะว่ามันจะแตกต่างจากสายทั่วไปที่ตัวเราเป็นตัวโจมตีเองนะครับอันนั้นจะง่ายเพราะว่าสิ่งต่างๆมันจบอยู่ที่เราแต่อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับลูกสมุนแล้วเกี่ยวข้องกับตัวเราด้วยนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามอย่ากดข้ามในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับตัวอย่างในการทดสอบ damage ในคลิปนี้นะครับเมื่อเราทำการทดสอบไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ damage ขึ้นไม่สูงหรือทำไม damage ต่ำนะครับลองทดสอบ damage นานๆนิดนึงนะครับบางที damage อาจจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างของผมนะครับตอนนี้ก็ทำ damage สูงสุดนะครับไปได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม บี นะครับก็ลองคำนวณเป็นหลักล้านดูนะครับไม่รู้ว่ากี่ล้านล้านนะครับ และในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าเนื้อหาของในวันนี้นะครับมีอะไรกันบ้าง สำหรับในส่วนแรกนะครับเราก็จะมาเริ่มต้นกันที่ค่าสถานะต่างๆกันก่อนนะครับ สำหรับอาชีพ Necro นั้นนะครับก็อัพ INT ล้วนนะครับตามที่ตัวเกมกำหนดแล้วก็และในส่วนค่าสถานะอื่นนะครับที่เราจะเน้นก็จะมีนะครับ damage ธาตุมืด damage ธาตุมืดนั้นก็สำคัญนะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นพลังโจมตีนะครับพลังโจมตีนั้นควรจะมีเยอะๆนะครับโบนัสพลังโจมตีนะครับถัดลงมาก็เป็นเปอร์เซ็นต์ critical นะครับความเสียหาย critical สำหรับเปอร์เซ็นต์ cri นี่ก็ให้มากกว่า หกสิบ ขึ้นไปก็จะดีมากนะครับแต่ต้องไม่มากเกินไปนะครับประมาณ แปด สิบถึงหกสิบ แล้วก็ความเสียหายครินะครับก็ สามร้อย นะครับประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะดีมาก ถัดลงมาก็จะเป็นพวกไม่สนใจค่าป้องกันศัตรูนะครับความเสียหายทั้งหมดความเสียหายต่อเนื่องครับประมาณนี้ที่หลักๆเราจะเน้นนะครับ damage ธาตุมืดนะครับได้มาจาก option ของ damage ทั่วไปนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ครินะครับความเสียหายคริสามอย่างนี้เราควรจะเน้นให้หนักๆเข้าไว้นะครับ และในส่วนหน้าถัดมาหน้าโบนัสนะครับก็จะเป็น damage ลูกสมุน เอช พี ลูกสมุนนะครับก็ควรที่จะมี damage ลูกสมุนให้พอประมาณหนึ่งนะครับประมาณ สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปก็จะดีมากนะครับแล้วก็ เอช พี ลูกสมุนนะครับประมาณหนึ่งและถ้าสมมุติว่าเราไม่มี damage ลูกสมุนเลยจะทำให้ลูกสมุนเรานะครับตีมอนไม่เข้าและในส่วนการอัพ Apex นั้นนะครับสำหรับ Apex ผมนั้นตันแล้วก็จะอัพเป็น เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับ และในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูของสวมใส่กันเลยดีกว่านะครับสำหรับในส่วนตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตในการใช้เสียง เอ ไอ ในการพากย์แทนนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเป็นหวัดด้วยนะครับแล้วก็เสียงหายนะครับก็จะใช้เสียง เอ ไอ ในการพากย์แทนตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
ในส่วนแรกที่เราจะมาเริ่มกันก็คือส่วนแกนด้านซ้ายก่อน ก็จะเป็นฟันเฟืองแห่งชีวิต ก็หาได้จากบอสในการลงขุดเหมือง ออปชั่นที่ได้มาก็จะเป็นพวก โอกาสหลบหลีก ความต้านทานทางกายภาพ ความต้านทานธาตุ ในส่วนการหลอมก็ได้เหมือนกับด้านบน พวกแกนนี้หลอมง่าย ได้อะไรสีทองก็เอาหมด ในส่วนที่เน้นคือเอฟเฟกต์ของไอเทม เมื่อใช้งานชิปการพักฟื้นก็คือที่เรากดใช้กัน พลังโจมตีและพลังชีวิตสูงสุดจะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ โดยใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตปัจจุบัน ซ้อนกันสูงสุด สาม ครั้ง เอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่จนกว่าคุณจะเข้าสู่โซนใหม่ ถ้าสรุปง่ายๆคือ ถ้าเรากดชิปสำหรับฮิวด้านล่างครบ สาม ครั้ง ตรงด้านบนหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็จะได้พลังโจมตีและพลังชีวิตนั่นเอง ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนสร้อยจะใส่เป็นล่ามคอเฮนไฮ ในส่วนสถานที่การหานั้นเดี๋ยวขึ้นให้ในส่วนท้ายคลิปอีกทีครับ ออปชั่นที่เราควรหาก็คือเปอร์เซ็นต์คริและความเสียหายคริ สองอย่างนี้ต้องเน้น ในส่วนรองลงมาจะเป็นพวก damage ลูกสมุน เอช พี ลูกสมุน damage ทั่วไป ในส่วนการหลอมให้หาเปอร์เซ็นต์ครินิดหนึ่ง แต่ต้องเน้นความเสียหายคริเยอะๆ สองอันนี้สำคัญสุด ส่วนค่าอื่นๆค่อยเสริม ออฟผีผมก็เสริมเป็นพวก damage ทั่วไป การใส่ชิปจะใส่เป็นชิปเลียนแบบกระจกสีเขียวอันนี้ ในส่วนเอฟเฟกต์สร้อยคือ เมื่อคุณสร้างความเสียหายแก่ศัตรู พวกมันจะโดนโบนัสความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆหนึ่งวินาที ซ้อนกันสูงสุด สิบ ครั้ง ก็ถือว่าสร้อยนี้เพิ่ม damage ได้พอสมควร ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนแหวนจะใส่เป็นแหวนกษัตริย์ ในส่วนการหาออปชั่นก็ทำเหมือนในส่วนสร้อยเลย ออปชั่นที่เราควรหาก็คือเปอร์เซ็นต์ cri และความเสียหาย cri ในส่วนรองลงมาจะเป็นพวก damage ลูกสมุน เอช พี ลูกสมุน damage ทั่วไป ในส่วนการหลอมให้หาเปอร์เซ็นต์ cri นิดหนึ่ง แต่ต้องเน้นความเสียหาย cri เยอะๆ เช่นเดียวกัน สองอันนี้สำคัญสุด ส่วนค่าอื่นๆค่อยเป็นออฟเสริม ออฟผีผมก็เสริมเป็นพวก damage ทั่วไป การใส่ชิปจะใส่เป็นชิปการพักฟื้นสีเขียวอันนี้ เพราะมันจะใช้ combo กับส่วนแกนที่เราใส่ ในส่วนเอฟเฟกต์แหวนก็คือ ในทุกหน่วยพันธมิตรบนสนามรบจะเพิ่มความเสียหายทั้งหมดของคุณขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุด ห้า ครั้ง ก็คือลูกสมุนทุกตัวในสนามรบจะได้รับการเพิ่มความเสียหายทั้งหมดขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนรองเท้าจะใส่เป็นรองเท้านักรบอันนี้ ในส่วนการหาออปชั่นนั้นเราควรหาพวกพลังโจมตี ความเสียหายทั้งหมด damage ทั่วไป โบนัสพลังโจมตี บวกการเคลื่อนที่ ประมาณนี้ การหลอมผมก็ได้เป็นความเสียหายทั้งหมด โบนัสพลังโจมตี พลังโจมตี damage ต่อบอส ออฟผีผมก็เสริมเป็นพวกบวกการเคลื่อนที่จะได้วิ่งไวๆ ในการใส่ชิปจะใส่เป็นการกลับคืนอันนี้ ในส่วนเอฟเฟกต์รองเท้าก็คือ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้กับบอสทั้งคุณและลูกสมุนของคุณจะได้รับโบนัสสร้างความเสียหาย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมาก เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที โบนัสนี้จะหายต่อเมื่อถอดอุปกรณ์ รองเท้าอันนี้ก็ถือว่าใช้ตีบอสดีมาก เพราะบอสในเหมืองแต่ละตัวโหดๆทั้งนั้น ถ้าฆ่ายากต้องใส่รองเท้าชิ้นนี้ ต่อมาจะเป็นส่วนแกนด้านขวา ก็จะเป็นกรงเล็บสัตว์อเวจี ก็หาได้จากบอสในการลงขุดเหมือง ออปชั่นที่ได้มาก็จะเป็นพวกแม่นยำกับโบนัสพลังโจมตี ในส่วนการหลอมก็ได้เหมือนกับด้านบน ข้ามมาที่เอฟเฟกต์ของไอเทมกันเลย เมื่อความเสียหายทั้งหมดมากเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกินมา คุณและลูกสมุนจะสร้างโบนัสความเสียหายเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสูงสุดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แกนชิ้นนี้ก็เพิ่ม damage ได้ดีมากเหมือนกัน ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนหมวกจะใส่เป็นหมวกแอสทรีดในส่วนสถานที่การหานั้นเดี๋ยวขึ้นให้ในส่วนท้ายคลิปอีกทีครับ ออปชั่นที่เราควรหาก็คือ พวกพลังโจมตี ความเสียหายทั้งหมด damage ทั่วไป ไม่สนใจค่าป้องกันศัตรู ในส่วนการหลอม ถ้าได้เป็น damage ทั่วไปจะดีมาก แต่ผมได้แค่พลังโจมตีกับความเสียหายทั้งหมดแทน ออฟผีผมก็ยังไม่ดีต้องหาใหม่ การใส่ชิปจะใส่เป็นชิปประสานวิญญาณ ในส่วนเอฟเฟกต์หมวกคือ เมื่อคุณพยายามร่ายทักษะในขณะที่พลังเวทไม่เพียงพอคุณจะใช้พลังชีวิต ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แทน สรุปก็คืออาชีพนี้เราเรียกลูกสมุนมาแบบเต็มๆอยู่แล้ว เลยทำให้พลังเวทไม่พอ แต่ถ้าเราจะใส่หมวกนี้มันจะใช้พลังชีวิตแทนพลังเวทนั่นเอง ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนเสื้อจะใส่เป็นชุดรบสตาร์ฟอร์ด ออปชั่นที่เราควรหาก็คือ พวกพลังโจมตี ความเสียหายทั้งหมด damage ทั่วไป ไม่สนใจค่าป้องกันศัตรู ในส่วนการหลอม ถ้าได้เป็น damage ทั่วไปจะดีมาก แต่ผมดันได้ damage skill ซะเยอะเลย และโบนัสพลังโจมตี damage ทั่วไปก็น้อยมาก ส่วนออฟผีก็ได้เป็นความเสียหายทั้งหมดมา การใส่ชิปจะใส่เป็นชิปป้อมปืนโจมตี ในส่วนเอฟเฟกต์เสื้อคือ damage skill ของคุณและลูกสมุนจะเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และได้รับโล่เทียบเท่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด เป็นเวลา สิบ วินาที แต่มีข้อแม้คือ ต้องไม่ได้แข็งแรง แข็งแรงก็คือเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราต้องเลือดน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้นั่นเอง ต่อไปส่วนสุดท้าย ส่วนอาวุธจะใส่เป็นอาวุธประจำตัวของอาชีพ ซึ่งเป็นอาวุธสีแดง อัฐิแห่งฮาลิฟา ออปชั่นที่เราควรหาก็คือ พวกพลังโจมตี ความเสียหายทั้งหมด damage ทั่วไป damage ลูกสมุน ในส่วนการหลอม ถ้าเป็นไปได้ให้หา damage ลูกสมุนเยอะๆ พวก damage ทั่วไปกับพลังโจมตีนิดหน่อยก็จะดี ส่วนออฟผีก็ได้เป็นความเสียหายต่อเนื่องมา ส่วนการใส่ชิป บังคับเลย ถ้าอยากแรงให้ใส่ ชิป combo มรณะ และต้องเลเวลเจ็ด ด้วยถึงจะแรง ใครยังไม่มีก็ควรอัพให้ได้เลเวลเจ็ดได้แล้ว damage คุณจะขึ้นเยอะมาก ในส่วนเอฟเฟกต์อาวุธคือ Ghost Rider จะดูดซับวิญญาณที่ปล่อยออกจาก skill ป้อมปืนโจมตี และจะใช้พลังชีวิตปัจจุบันของมัน สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเสริมพลังและปล่อยวิญญาณออกมา ในรูปแบบการโจมตีของ Ghost Rider โดยสร้างความเสียหายรวมเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือ Ghost Rider ที่เราเรียกออกมาจะ combo กับ skill วิญญาณ ร่วมกันโจมตีเป้าหมายแรงขึ้น โดยใช้อาวุธชิ้นนี้เป็นตัวกลาง ดังนั้นใครเล่นสายวิญญาณต้องใส่อาวุธชิ้นนี้ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของสวมใส่ในบิวนี้นะครับ และในส่วนต่อไปก็จะขออธิบายในส่วนผูกชะตากันเลย โดยเราจะเริ่มกันตั้งแต่ในส่วนของผูกชะตาพื้นฐานก่อน ก็จะมีในส่วนใส่ไม่ยั้ง แกนธรรมชาติ จอมพล และ combo ที่มาจากชิป ถ้าเป็นไปได้ก๊อปปี้พันธตามนี้ได้เลยนะครับ อาจจะสลับตำแหน่งกันได้ แต่ต้องเป็นพันธชนิดนี้เท่านั้น ถ้าอยากได้ damage แรงๆแบบผม และในส่วนชิป combo ถ้าเป็นเลเวลเจ็ด มันจะได้สามขั้นเลย ต่อไปส่วนขั้นสูงก็จะมีรวมศูนย์ล็อกเป้าหมายเข้าตัว ลูกศรชั้นดีสี่ skill นี้ก็ fix ไว้หน้านี้เช่นกัน เป็นไปได้ก็ลอกไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีว่าทำไมต้องใส่พวกนี้ ในส่วนขั้นเทพจะเป็นพันธในพวกอุปกรณ์ ก็ต้อง fix ตายตัวเช่นกันว่าจะใส่ได้แค่สาม skill นี้เท่านั้น คือสิ่งอัญเชิญพันธะพื้นฐานสิ่งอัญเชิญพันธะขั้นสูง และจอมพล เพราะความหมายของสิ่งอัญเชิญพันธะพื้นฐาน มันก็คือถ้ามีพันธนี้ ลูกสมุนจะสืบทอดเอฟเฟกต์ผูกชะตาในส่วนพื้นฐาน ดังนั้นพวก skill ที่ใช้โจมตีทั้งหลาย จึงควรอยู่ในส่วนพื้นฐาน และสิ่งอัญเชิญพันธะขั้นสูงก็เช่นกัน ถ้ามีพันธนี้ลูกสมุนจะสืบทอดเอฟเฟกต์ผูกชะตาในส่วนขั้นสูงพวก skill ที่ใช้โจมตีทั้งหลาย จึงควรอยู่ในส่วนขั้นสูงด้วย และพวก skill buff ต่างๆ ก็จะมาอยู่ในส่วนขั้นเทพแทน คิดว่าน่าจะไม่งงกันนะครับ สำหรับในส่วนพันธะรวมศูนย์ก็จะเอามาเพิ่ม damage และพันธะเข้าตัวก็เอามาให้ลูกสมุนตีรัวขึ้น เพราะมันจะตีสองครั้งนั่นเอง ต่อไปในส่วนการอัพ skill หรือทักษะก็อัพตามนี้ได้เลย ที่เน้นก็จะมีส่วนตรงนี้ประสานวิญญาณ พวกลูกสมุนเราจะสืบทอดสถานะย่อยด้วย ซึ่งมีหลายสถานะมาก สามารถคลิกดูได้ ตามนี้ skill ต่อมาการกลับคืน โกดไรเดอร์จะสืบทอด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต ดังนั้นพลังโจมตีกับพลังชีวิตของเราจึงสำคัญต่อลูกสมุน skill ต่อมาป้อมปืนโจมตี ก็เป็นอีก skill ที่สำคัญคือเป็นต้นกำเนิดของ skill วิญญาณ ซึ่งมันจะต้อง combo ในการอัพสเปคกับ skill คลื่นลาซาลัส เพราะมันเป็นอาวุธในการใช้ร่ายวิญญาณออกมา ในส่วน skill ก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปในส่วนสเปค Hyperspace ก็เลือกใช้ สาม skill นี้ ต่อไปการกลับคืนก็ใช้ สาม skill นี้ ต่อไปคลื่นลาซารัสก็ใช้ สาม skill นี้ skill ที่สำคัญคืออันนี้ ถ้าอัพเต็มๆจะแรงมาก วิญญาณจะสร้างความเสียหายกันหลักพันเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และในส่วนการตั้งค่าปุ่มลัดผมจะเซตตามนี้ และในส่วนต่อมาคือการตีบวก ส่วนศักยภาพตรงนี้ต้องเลื่อนอันดับไปเรื่อยๆ เพื่อปลดล็อกเอโค ส่วนในเอโคผมก็ใส่ไอเทมสามชิ้นนี้นะครับ ใส่ตามได้เลย ต่อมาคือการใส่ชิป ใส่ชิปก็ใส่ตามนี้ ต่อมาไอโดลอน ผมก็จะใส่บอสสามตัวนี้นะครับ ใส่แล้วแรงมากๆ ต่อมาสัตว์เลี้ยงหรือว่าคู่หู ก็จะใส่เป็นมังกรธาตุมืดตัวนี้ มันก็จะเพิ่มความเสียหายธาตุความมืดให้เรา สร้อยกับแหวนก็ใส่เป็นเซตบอส และในส่วนขั้นตอนการเรียกลูกสมุนออกมา เราก็จะเรียกลูกสมุนแค่สองแบบ คือตัวระดับกลางสองตัว และโกดไรเดอร์ห้าตัว ก็เพียงพอแล้ว ต่อไปก็จะพาไปดูของที่ใส่กันว่าหาได้จากไหนบ้าง เราก็จะเข้ามาที่ dungeon การขุดเหมือง ตอนนี้ผมอยู่ด่าน หลุมกระเทาะเลเวลแปด แนะนำให้เวลาหาของควรมาหาเลเวล เจ็ดถึงแปด เพราะไม่ยากจนเกินไปและของที่ drop ก็ได้ดาวสีทอง สองอันด้วยนะ ตรงนี้ก็คือสร้อย ล่ามคอเฮนไฮ ก็หาได้จากตรงนี้ เวลาเล่นด่านพวกนี้อาชีพเนโครก็ง่ายนะ เราก็ยืนในวงแล้วขยับตัวไปมา กด skill โจมตีไปด้วย ลูกสมุนเราก็จัดการหมด ผ่านด่านพวกนี้ได้ง่ายๆ การฟาร์มหาของก็สามารถทำได้ไม่ยาก และในการที่เราจะเลื่อนระดับของด่านนั้นก็จะต้องปลดล็อกหอวาด้วย ถ้าจะไปเลเวลสิบก็ต้องปลดล็อกชั้น หกร้อยห้าสิบ เลยทีเดียว ซึ่งในการพยายามลงหอวาของผมนั้นลำบากมากไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้นะแต่เวลาลงแล้วมันกระตุกมาก จึงไม่สามารถอัดคลิปมาให้ดูได้ อาจจะต้องลงคนเดียว ในส่วนด่านต่อไปบอสสลามพิษ ด่านสวนพิษรุกขชาติ ในด่านนี้ก็จะหาหมวกแอซซิดได้จากในด่านนี้ รวมทั้งรองเท้านักรบอันนี้ด้วยก็มาหากันได้ แนะนำระดับ เจ็ด ขึ้นไป ต่อไปด่าน ดาวหาง เอ็กโซ พี ก็จะสามารถหาเสื้อตัวนี้ได้ ชุดรบสตาร์ฟอร์สก็มาหากันได้ตามนี้เลย และสุดท้ายนี้เราก็จะส่งท้ายกันกับการลงดันเฮนซาเลเวลแปดเพื่อหาหอกไว้เล่นตัวชิโนบิกัน ก็จะเป็นอาชีพถัดไปสำหรับอาชีพถัดไปที่เราจะทำกันก็จะเป็นชิโนบิ ในระหว่างนี้ผมก็จะพยายามฟาร์มหาของกันไปเรื่อยๆ เพราะเรามีตัวหลักคือเนโครไว้ฟาร์มหาของอยู่แล้ว ในการที่เราจะเล่นอาชีพที่สองจึงไม่ใช่เรื่องยาก แค่เก็บเลเวลให้ได้หกสิบแค่นั้น จากนั้นก็เอาตัวฟาร์มหาของมาให้ แค่นี้ตัวละครตัวถัดไปก็จะปั้นง่ายขึ้นมาทันตาเห็น สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำการปั้นอาชีพเนโครที่ค่อนข้างละเอียด ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนเพื่อนสมาชิกในช่องของเรา หากชอบคลิปนี้ก็ทำการกดไลค์ให้กับเราด้วย หรือหากท่านอยากสนับสนุนในการทำคอนเทนต์ของเราก็กด Super Thanks เป็นค่ากาแฟเราได้ ก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ